เช้านี้พี่น้องดูสิ นะครับโชคลาภมาถึงที่แล้วพี่น้อง เมื่อโชคมาถึงที่หากท่านไม่รีบมาเอา คนอื่นก็จะเอาไปก่อน มีเสียงแว่วๆบอกว่า รางวัลที่1 6 ล้าน 12 ล้าน อยู่ที่นี่แล้วว่าอย่างนั้น
มาครับมา
มาเด้อพี่น้อง โอ้มีเอาผักมาขายด้วย นะครับโอ้ มีน้ำปั่นนะครับ วันนี้นะครับก็มีพ่อค้าแม่ค้าค่อนข้างคึกคักทีเดียว นะครับก็มาเตรียมการรองรับพี่น้องนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาชมบารมีของพ่อพายเอกชัย ค่อนข้างคึกคักทีเดียวพี่น้องวันนี้ นะครับรีบมารีบมาพี่น้องเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถ อาจจะเดินไกล เนี่ยขนมนางเล็ดก็มีพี่น้องของดีอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นะครับผลหมากรากไม้สดๆจากสวน โอ้สุดยอด อันนี้หน่อไม้จากไหนนี่
จากสวนค่ะ
อ๋อนี่จากสวนไม่ได้ไปซื้อมานะ
ไม่ได้ซื้อ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด อ้าวโอ้โห
ไม่ได้สั่งเลย
แล้วกล้วยนี่ล่ะ
กล้วยก็จากสวน
โอ้ส่วนมากของจากสวนเนาะ โอ้
ผสมนะคะปลูกหลายอย่าง
อ๋อทำเป็นไร่นาสวนผสมเนาะ โอ้สุดยอดครับสุดยอดเอารวยรวย ขอให้พี่น้อง นะครับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีของเราร่ำรวยทุกคนทุกคนสาธุสาธุ โอ้บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะคึกคักทีเดียว นะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจบ้านของเราเนี่ยก็เตรียมพร้อมเต็มที่อุปกรณ์ครบมืออาวุธยุทโธปกรณ์ วิทยุสื่อสารพร้อม โอ้สุดยอดครับสุดยอด เห็นไหมพี่น้องดูดีๆมีถุงมือด้วยนะไม่ธรรมดานะ พี่น้องผ่านไปผ่านมาเนี่ยถ้าเห็นถุงมือขาวๆกระดิกมือเรียกเนี่ยรีบจอดนั่นเห็นไหม ชัดเจนเลยแข็งแรงมากลักษณะ การยกมือ ทางด้านการจราจรเนี่ยต้องแบบนี้นะ
ครับ
ถ้าบางคนเนี่ยโห
จะไปยิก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 มันไม่ใช่ในการด้านจราจรครับ
ใช่ มันต้องแข็งแรงยกปุ๊บนี่จอดปุ๊บ
ครับ
สั่งยึดพื้นปุ๊บ
งานเข้าอีก
ครับก็รางวัลที่หนึ่งรออยู่รางวัลที่หนึ่งรออยู่พี่น้อง นะครับ มาก่อนได้ก่อน เยอะครับวันนี้
เดี๋ยวว่ารปภเด้ บ่ได้เลยเด้
เนี่ยเราผมพอดิ
บ่ได้บ่ได้ ถ้ารปภมันก็ต้องไปอยู่ ตามโรงงานเนี่ย อยู่ลงตามโรงงานตัว
อันนี้ก็อยู่ได้หรือ
อันเว้ย
บ่แม่นอันนี้
โอ้ยยามเฝ้าบ้านนั่นมันก็
อันนี้ต้องเบิ่งเขาถ้าเพิ่นเป็นตำรวจ ที่ได้รับการแต่งตั้งจากสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ตำแหน่งของเขาก็คืออาสาสมัครตำรวจชุมชนส่วนตัว บ้านเฮาเอิ้นตำรวจบ้านแม่นบ่
เคยเห็นแต่
เขามีศักดิ์และสี
พ่อเว้ย
ตาม กฎหมายของทางราชการเห็นตัว โอ้รถมาจอดเยอะแล้วพี่น้อง
ใส่
มาแล้วครับนี่ไม่ต้องห่วง โชคลาภมากมายมหาศาลทยอยมาเรื่อยๆครับ ทยอยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้ว โอ้โห สุดยอด
ที่น้องบอกแป๊บ
นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้อย่าแปลกใจเขาไม่ได้ทำอะไรพี่น้อง
ชุมชนหน่อยไหม
ผักชุมชนก็มี
ผักกูด
ส่วนที่อุ้มอยู่ด้านหน้านะลูกชุมชน
ลูกชุมชน
<laughs> มีลูกชุมชนมาด้วย <laughs> เอารวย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 นะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวบ้าน นะครับเอาพืชผลทางการเกษตรมาขายก็ขอให้สนับสนุนด้วยครับ นี่ของป้าก็มีนี่ของป้านี่เอาอะไรมาขายบ้างป้าครับนี่
ที่คน
โอ้มีพริกป่นก็มี พริกป่นป้าป่นเองไหม
จ้าปนเอง
ชิมแล้ว ชิมหรือยัง
กินยายจะชอบปลาที่ผงทุกวัน
อ๋อแปลว่าชิมแล้วผ่านการทดสอบว่าเผ็ดจริง
จ้า
อ๋อ
พริกจินดาจ้ะ
มีพริกจินดาแล้วอันนั้นอะไรผักชะอม
เราจะอมคุณยายห่อทองห่อ
โอ้อันนี้ก็ของคุณยายทองห่อ
จ้า
ทำไมไม่เปิดเผยทำไมไปห่อ มีข้าวต้มพร้อม
เออข้าวต้ม้
โอ สุดยอด
แม่ทองห่อแม่ทองห่อ
โอ้สุดยอดเอาค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา จานิดขายอะไร
ขายกล้วยขายหน่อไม้ขายกล้วยฉาบ
โอ้ ดูพี่น้อง
ส้มคั้น
โอ้ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
โอ้เอาลูกมาด้วย
ขายมีตัง
โอ้นี่กล้วยพี่น้องพี่น้อง ที่เดินทางมานักท่องเที่ยวนะครับด้านในมีกล้วย นะครับมีกล้วยมีอ้อยมีสับปะรด นะครับก็มาซื้อด้านในนะครับ อย่าพยายามนำเขาเรียกว่า อาหารช้างจากด้านนอกนะครับมีมาตรการป้องกันระวังอยู่ให้มาซื้อด้านในได้ นะครับ หากพี่น้องเข้ามาซื้อเขาเรียกว่าอาหารช้างด้านในนะครับเป็นการสนับสนุนให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยได้มีรายได้ไปดูแลเลี้ยงดูครอบครัว นะครับ นี่ก็กล้วยแล้วก็หน่อไม้อาหารคนก็มีพี่น้องหน่อไม้ขนมมีครบ ทางด้านนี้ ด้านนี้มีอะไรบ้างดูกันจะเห็นกันจังๆพี่น้อง อันนี้ก็กล้วยนะครับ แล้วก็ลังสาดเอามาให้ช้างหรือยังไง โอ้ลงกล่อง โอ้ลงกองก็มี นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด วันนี้วันเสาร์นำลูกเด็กเล็กแดงมาช่วยขายกล้วยด้วย โอ้สุดยอดมากสุดยอดมากอ้าวรวยรวยทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็มีหลวงพี่ มาชมช้างด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้ว นะครับ
ไปตากรถ
ไปแล้วไม่แน่ใจว่า มาจากวัดไหน
เหลืออีก 2 แผงจะมา
นะครับมาแล้วมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราต้องตามไปดู ว่า หลวงพี่นะครับมาชมช้าง
ที่ทางแล้วรับรางวัลใหญ่ๆ ที่ขวัญรีบไป
มาแล้วหลวงพี่มาชมช้างครับมาชมช้าง เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์หลวงพี่มาจากไหนเนี่ย เข้าไปใกล้ๆหลวงพี่ไม่ต้องกลัว มีของดีไม่ต้องกลัว <laughs>
ที่สร้างวะเจ๊
หลวงพี่มาจากวัดไหนเนาะ
มาจากวัดมงคล
อยู่ไกลไหม
ไม่อยู่เฉลิมพระเกียรติ
อ๋ออยู่ใกล้ๆในละแวกนี้เฉลิมพระเกียรติก็ทางไป พระพุทธบาทเนาะโอ้ครับครับนิมนต์ดูเลยครับผมครับ
อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
37 ปี กับ37 ปีแล้ว
ได้รู้ปะ
เอาไหม
ไปเรียน
ไปยืนหลวงพี่ถ่ายให้ โอกาสนี้โอกาสเดียวครั้งต่อไปหลวงพี่ไม่พามานะ
อันนี้มาจากไหน
<laughs> ช้างอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับย้ายมาจากจังหวัดมหาสารคาม
บ้านเกิดผมแหละ
อ้าวอยู่วาปีปทุมได้นี่ช้างเชือกนี้
อ๋อผมอยู่พยัคฆ์
อ๋อพยัคฆภูมิ
ใกล้ๆกันแหละครับ
อ๋อใกล้ๆกันแมน อ๋อหลวงพี่มาไกลคือกันเนาะ
มาเรียนอยู่ สุมาลีครับ
อ๋อครับผมเอาตามสบายครับผมเอา